ทุกจานอาหารทุกอย่างที่กินทิ้งขว้างมีของมีค่าทุกอดอดอย่างมีน่าหนักนะของฝากชาวนาหาข้าวให้เรากินขอบคุณค่ะ
กินได้
อ้าวหนูยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ หนูยังไม่มีช้อนแม่ นี่นี่ไม่มีแต่ สวัสดีจ้าพี่ๆ วันนี้ เรามาทำก๋วยจั๊บให้ ผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กกินนะครับ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บกระดูกไก่ก๋วยจั๊บตีนไก่นะครับก๋วยจั๊บน้ำใสนะครับ
นี่ไม่กินหนู
ก๋วยจั๊บโครงไก่นั่นแหละครับ
เอาไฟไปเมื่อห่อนบ่
เอาก็ใส่เส้นไปมันก็นั่นเลย เมื่อกี้มันก็เดือดบุ๊บบุ๊บแล้ว แพรวาตุน
ไม่ไม่นี่
ตุนคอตุนตีน
ตุนโครงไก่ไว้แล้วนะครับน้ำซุปเป็นน้ำซุปแล้ว
ตุนโครงไก่
ก็เลยมาใส่เส้นนะครับ
จ้า
เชิญพี่ๆไปรับประทานด้วยกันนะครับ
ไป
เนเน่ทำไมกินน้ำเยอะจังลูกคอแห้งเหรอมันร้อนเหรอ
ปิดได้แล้วพ่อเดี๋ยวเส้นมันจะเปื่อย
ครับผม ส่วนเครื่องที่เราจะมีก็มีผักนะครับต้นหอมผักชีใบตั้งโอ
ผักชีอะไร
ผักชี ก็มีมะนาวครับแล้วก็
ผักชี มะนาวเปรี้ยววะ
หอมเจียว
อะไรวะ
อ่าพูดไม่พอเลยเนี่ย
จะเอาน้ำไปด้วย
เออจ้ะเดี๋ยวไปนั่งกินข้างโน้นนะ
ไปนั่งรอเดี๋ยวตักไปให้ค่ะ คนละถ้วย
ไปนั่งรอใหม่ไปนั่งรอ
น้ำหนูหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวพ่อเอาให้
เดี๋ยวพ่อไหนเอาให้ เดี๋ยวตัก
ก๋วยจั๊บโครงไก่ เอาหนังให้เด็กๆเหรอ
จ้ะเอาอันนี้ให้คนละครึ่ง
อืม
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนจังจะเอาให้เพื่อนกิน
อันนี้ให้เด็กๆนะ
ตักไปให้ลุงใดก่อนอะไรลูก
เอาไปเก็บ
เดี๋ยวแม่เอาไปให้
เดี๋ยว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 
ไปนั่งไปนั่ง
ไปนั่งรอลูก
หนูเท เอ็ดย้อน
ยัง
ทุกจานอาหารทุกอย่างที่กินทิ้งขว้างมีของมีค่าทุกอดอดอย่างมีน่าหนักนะ ของฝากชาวนาหาข้าวให้เรากินขอบคุณค่ะ
กินได้
อ้าวหนูยังไม่ได้กิน เลย
อ๋อหนูยังไม่มีช้อนแม่ นี่นี่ไม่มีแต่ ซ่อม
เดี๋ยวแม่เอาส้อมมาให้
อ่า
เดี๋ยวแม่เอาส้อมมาให้
ขอบคุณค่ะชาวนาหรือยัง เนเน่เป่าด้วย เดี๋ยวพ่อเปียวพัดลมมาเปิดให้
ขอบคุณค่ะ หนูชอบกินหนังอ่ะ
เป่าด้วย ฮะ
หนูชอบกินหนัง
หนูไม่ชอบกินหนัง
หนูชอบกินหนัง
เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจเหรอ
แม่ฟังแม่ฟังไม่เข้าใจเลยเนาะ แม่นี่ฟังยังไงวะ
ไม่ชอบกินหนังเหมือนแน่ไหม
เออ ชอบกินหนังเหมือนกัน
นี่ก็มีอยู่นะ
กินลูกกิน กินเยอะๆ
อร่อยไหมลูก
กินเยอะๆ จะได้โตเร็วๆ
จะได้โตสูงๆเหมือนเท่าผู้ใหญ่
จ้า จ้า อ่านี่น้ำ น้องวันใหม่ได้น้ำไหมลูกโอเค ซดได้เลยนะแม่เป่าให้แล้วลูกโอเคเก่งมาก
พ่อ พ่อ
กั้ง
พ่อทำไมทำไม
กั้งอยู่ไหน
ทำไมอันนี้มันเป็น
เออกั้งก็
อันนี้อ่ะ
นี่เอาก้างใส่นี่
เออกั้งใส่นี่เอา
พ่อทำไมทำไมทำไม
เอาใส่ไว้ในนั้นลูก
ที่จับแก้วมันเป็นสี่เหลี่ยม ตัวนี้
มาพี่น้องจ้ะ
มันเป็นหูค่ะเวลาเราจับจะได้จับกินได้ง่ายไงคะ
เด็กน้อย
เหรอ
โอเค
เป่าให้เพื่อนมั้งค่ะ
เก่งมาก
ถ้าถ้าแก้วหูหูทำไม หูของมันจะไม่ได้เจ็บเหรอ
จ้ะ
กินค่ะลูกกินค่ะ
จะสออะไร
พวกลูก
พวกลูกกันแหละ
เออ
สวัสดีด้วยครับไม่กินก๋วยจั๊บน้ำกันพี่น้องต้มก๋วยจั๊บให้เด็กน้อยกิน
โอ้
ให้ผู้ใหญ่กินน้ำมันละ
ไม่หนูอยากใส่น้ำตาลไปด้วย
พอแล้วแม่แม่ทำให้หนูเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไม่เรียบร้อยเลย
อร่อยไหมล่ะ
อะไร
เออ อร่อยกินเยอะ
จิ้มจิ้มกระดูกไปเลย
ร้อนครับ ร้อนมาก
กินเยอะๆ
ๆกบกับห้อง
เอาหูไว้
กบกับห้องกบกบอยู่ในหูเด้นี่
กบของไง
อืม เพราะว่าฝนมันที่ตกขึ้นได้บุ
ทำไมกินหนึ่ง เดี๋ยว
เอาเศษเอาเศษกันนี่ใบนี่นะลูก โอเค
เอาขยะใส่ไว้ในนี้ ถ้ามีก้างมีอะไรใส่ไว้ในนี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนจะกินอาหารเขาก็ต้องจมก่อนไหว้ไหว้นั่นไหว้ขอบคุณชาวนาก่อน
เดี๋ยว
อาหารทุกอย่าง ต้องขอบคุณคนผลิต
ผู้ใหญ่ต้องต้องเข้าลูกจานก่อน
จ้าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไหว้แล้วค่ะ
แล้วเด็กน้อยล่ะ
เด็กน้อยก็ไหว้แล้วไง
เด็กน้อยเด็กน้อยก็ไหว้แล้วไง ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างไง หืม
กินเลย
กินเลยลุยเลย
อะไร ไม่อยากกลาง
จ้า อู ถ้ามันมีก้างก็ใส่นี่ไว้ลูกอืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ามันอยู่หนูจับไก่
เออจับเลย
ห่อนบ่ลูก
บอลเย็นแล้ว เอาแบบเต็มที่ตาม
ว่าหัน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 
ตามสบายเลยลูก
เหนียวหัน
เอาตามสบายที่ถนัดเลยนะ
ไม่แพ้ของนี้นี่ร้อนค่ะ
แม่เป่าให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ยังไม่ได้ของหมูเลย
โอ้มาแม่เป่าให้ เยี่ยม
นี่กระดูก
จ้ากระดูกเอาใส่นี้นี้นะคะ
ว่าเลยอีกแล้ว
ทำดีๆค่ะ
แบบเข้มข้นเนี่ย
คุณแม่กัง
จ้าเอาใส่ไว้ในหันลูก
ฮะ เสียบ
แม่แพ้จ๋า
เหรอ
ตาของหนูอ่ะตายไปแล้ว
จี
แมนเหลือแต่ยา กับอา
อืม อืม
อ้าว
คือเด็กเนาะคือมาบอก
บ้านเรา ไม่จะเข้าที่อยู่กับสองคน
อืม
เออ
ถ้ามีก้างเอาออกด้วยลูก
พ่อใหญ่อันนี้มันตา
ปูหมูหวานเนี่ย
อืม ตาเป็นพ่อใหญ่เพิ่น ใหญ่เฒ่าเพิ่น
ชีวิตกลางตรงนั้น อันนี้กลาง
ทำดีๆลูก
อ่า
อุ้ย กลาง
อุ้ยแซ่บ แต่ว่ามันหอน
อ้าวว่าต้องแสบ
แซ่บบอลน้องไหม
มากูจะเด็กไปเลย
แซ่บจ้าเนาะ
กูนวันอีก กู จอกหนูกินข้าวไง
อืมอย่า อย่าร้องเพลงแรป
ต้อง
มันไม่เพราะลูก
จะ นอน ตบ ตบยังไงมาห้าว
เนี่ยนี่กินเส้นด้วยนะกินเส้นเหมือนวันใหม่เนี่ย
ตบ นี่จะ กินคำใหญ่
นี่เห็นไหมนี่วันใหม่กินแบบนี้นี่เออ
แหนกระดูกอยู่
เออเออ
อืม
เก่งมาก
กินเหมือนผู้หญิงเลย
อืม สุภาพสตรีค่ะ
ถ้าคอยคุณหลุดเลือดสบาย เอา
ไอเสียเงินอยู่บ่แม่
เอาลุย
อืม
อืม
เดี๋ยวจ่ายแล้วเงินแล้วโอเค
อืม อ่ะ
ไปเอาตอนนี้เลยมั้ยป่ะ คุณครูอยู่โรงเรียนป่ะ
ตอนใดก็ได้ มืออื่นก็ได้
จะมุ่งแล้ว
มือนี้เพิ่นอยู่บ่บุ
คุยกันให้ยังกิน
อืมจ่อยจ่อยจ่อย คุยกันในหนังกิน
มันหมายเป็นมือเจ้าของเป็นกองขับด้วย
นี่จะหักจะหัก
นี่เนี่ยถ้วยที่โรงเรียนมันเป็นถาดเหรอลูก เอาเส้นเล็กๆมันจะพันคอโอเค ถ้วยที่โรงเรียนวันใหม่เป็นถาดหรือเป็นถ้วยอย่างนี้ลูก
เป็นถาด
เป็นถาดเหรอ กินเสร็จใครล้างคะ
หนู
ถ้วยที่โรงเรียนนี่เนี่ยกินเสร็จใครล้างคะ
หนู
โอ้ แล้วหนูล้างสะอาดเหรอคะ
หนูก็ไปนอนเลย
โอ้หนูก็เข้าไปนอนเลยนะ
หนูก็ไปนะ
หนูไปซื้อขนมแล้วหนูก็นอนเลย
น่ะทำไมเอาเงินไปโรงเรียนเนี่ย
วันใหม่เอาตังค์ไปโรงเรียนด้วยเหรอ
ไม่แม่ไม่ให้หนูแม่จ่ายแม่เอาจิตจ่ายแม่ไม่ให้หนูจ่าย
โอ้อ่ะ
ไปฝากร้านค้าไว้เหรอ
อืม
อยู่โรงเรียนหนูก็มี
มีอะไรคะ
ขนม
ไปฝากร้านค้าถ้าเพื่อนที่กินหยังไปเอาใช่ไหม
โอ้
ยึดหนาเลย
เหรอ
ให้หมดแรงแม่ไปจ่าย
ไป อืม เนื้อเลยค่ะ พ่อแม่ฟัง
ตอนเย็นแม่ไปจ่ายเหรอ อืม
แต่หนูตื่นมาหนูแม่กับหนูก็ไปจ่ายหนูก็อีกแล้ว หนูก็หัวเราหาแม่
อืม
หนูก็ยิ้มเลย ตอนแม่มารับหนูอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเนเน่ก็ได้ไปกับวันใหม่แล้ววันใหม่ดูเนเน่ด้วยนะ
ค่ะ
พาเนเน่ซื้อขนมด้วย
แล้ววันไหนมีโทรศัพท์เหรอ
ไม่ หนูว่าหนูจะไม่เล่นกับโฟกัสแล้วหนูจะเล่นกับนินี่
เหรอ อืม เล่นกับเนเน่ลูก
หนูไม่เล่นกับ
เล่นกับเพื่อนทุกคนนั่นแหละ
อืม หนูไม่ได้เรียกเพื่อนทุกหนูไม่ได้เรียกเพื่อนทุกคนนั่นแหละ หนูไม่ได้เรียกเพื่อนทุกคนนะ สองคนหนูไม่ได้เรียก
มา ไทย
จริงๆอย่าพูดกัน
กินกิน
กินกินอย่าพูดกัน เวลากินอย่าพูดเหรอลูก
ใช่
อืม
กัดด้วย
ไม่ไม่กินกินอันนี้ด้วยกินเส้นเหมือนเน่ด้วย
อืม อืมอืม กินเส้นเหมือนเนเน่ด้วย
หนูจะกินคำใหญ่ให้ดูหนูมีแค่ว
อืม
อืม
แล้วแม่ผมบอกไป
จ้ะ บอกไกลกับบอก
บอกใกล้ก็เอาออกแค่นี้ลูก
ไป
โอ้โหตัวใหญ่จัง
อ่า
ติด ติดอันนี้
จ้ะ ปูไปเลยลูกตามสบายเลย
แต่บ้านหนูสิเบิดกันนี่นี่เรา
อืม หนูเก่ง เนเน่ก็เก่ง โอ้แบบ
เนี่ย
ลูกข่อย
ลูกควายกินดีกว่า
ลูกข่อยมีแต่ผู้เก่ง
โอ้โหใส่ใส่ ใส่ ใส่กินไปด้วย
เห็นมันในกินมันยกกระดูกออกเลย
ลูกข่อยมีแต่ผู้เก่ง
กินกินไม่ต้องแข่งกัน ค่อยๆกิน
ๆเดี๋ยวมันจะติดคอนะลูก
เดี๋ยวมันจะติดคอลูกไม่ต้องแข่งกัน
หนูมีข้าว
เออนั่นแหละมีแค่นั่นแหละไม่ต้องแข่งกัน
หนูจะกินคำใหญ่ให้ดู
อืม กินคำเล็ก
ไม่หนูปากหนูก็ใหญ่อยู่
ๆเออเออ
นึกจะแนมหน้าพี่ทำไม พี่กินข้าวอยู่ แม่จะให้หมูหมดแล้วพอแล้วนะ
จ้ากินน้ำแล้วลูก
จะเร็วๆจัง จะกินน้ำซุปดีกว่าไม่กินเส้นแล้ว อืม
เติมเมื่อสิคิดเมนูหยัง
อืม
ต้องเฮ็ดให้เด็กหน่อยกินน้ำ
ให้เบิ่งอือ
เข้ม
จ้า
อิหยัง
กินลูกขึ้น
น้ำซุปเข้ม
ไปเตยไปเฮ็ดน้ำห่อนเลย ใส่น้ำห่อน
เออน้ำซุปเข้ม
อ้วนคิดหนัง
อ้วนเฮ็ดหยัง
เอิญแม่แพ้ก็พอไหนเห็นด้วยอย่าไปเอิญอ้วน
เด็กน้อยสอนกัน
เมื่อไหร่เรามาทำอันนี้กัน เมื่อไหร่เรามาค้นกัน
ฟังเด็กน้อยเว้ากันนี่ม่วนดี
ไม่ได้เรื่อง ได้เลยได้ทำซุปเข้มนะ
บ่เข้มเลยเหรอลูก
โอ้ยกินเบิดแล้วจังว่าเข้มเนาะ
เข้ม
ตอนนั้นคือว่าแซ่บอยู่
ไม่แซ่บ
ฮะ
ไม่แซ่บเข้ม
<laughs> เข้มก็เข้ม เข้มเหมือนมด
ขอกินน้ำแน่เด้อ
โอเคบ๊ายบาย
เข้มบอแน่ๆแซ่บคือเข้ม
แซ่บ
มา
แซ่บบ๊ายบายลูก เนเน่พุ่ง เนเน่พูดว่าไง เจอกัน
บ๊ายบายพูดกันคลิปหน้าจ้า
ค่ะไปก่อนครับ